สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมด Raid Boss นั่นเองนะ สัปดาห์นี้ก็เจอกับเจ้าแมวจอมป่วนนะครับ GOZ ในอาคารนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นเยอะไม่ว่าจะเรื่องของเลเวลที่เราปลดขึ้น เก้าสิบ มีของ tier เก้า มีปลดศักยภาพอีก ก็ทำให้ Raid Boss ตัวนี้ง่ายขึ้นเยอะ แต่ก็ยังคงต้องพึ่งดวงอยู่ดีนะครับ ส่วนทีมจะใช้แบบไหนก็ไปรับชมกัน สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองทีมเหมือนเดิมนะใช้ห้องหนึ่งกับห้องสองนะครับ ในห้องแรกเนี่ยเราใช้เป็นทีมนี้เลยใช้ยูกะชุดพละเป็นตัวโยกตำแหน่งนะครับแล้วก็มีมุสกิปีใหม่กับฮาซึมิชุดพละในการทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็ลูกน้องส่วนฮาเรแคมป์อาโกะแล้วก็ชิโรโกะชุดว่ายน้ำเอามา support ในทีมนี้นั่นเอง ในทีมแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรวุ่นวายเลยนะทุกอย่าง simple มากเจอลูกน้องใช้มุสกิปีใหม่เคลียร์ลูกน้องให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเกิดบอสทำการเล็งระเบิดใส่หรือรถไฟมาก็ทำการโยกหลบด้วยยูกะชุดพละแล้วก็สร้างโล่ไปในตัวนะครับ และสุดท้ายพอมีจังหวะที่คอสเหลือๆเนี่ยเราก็ค่อยทำการ buff ฮาริแคม buff อาโกะให้ฮาซึมิชุดพละแล้วก็ยิงใส่บอสแค่นั้นเอง นะครับทีมนี้เล่นง่ายมาก simple มาก แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของตัวละครถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครมุสกิปีใหม่ ก็เอาฮานาโกะชุดว่ายน้ำมาชดเชยได้อยู่พอสมควรนะครับก็เป็น damage ม่วงนะมีลดเกราะช่วยด้วยนะครับข้อเสียอย่างเดียวคือระยะจะสั้นกว่ามุสกิทำให้มีโอกาสที่ลูกน้องตัวเล็กด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่โดน damage นั่นเองและลูกน้องตัวเล็กเนี่ยเป็นตัวทำ damage ที่ให้ฮาริแคมป์ตายได้นะครับก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะ ส่วนยูกะชุดพละก็ถ้าเกิดใครไม่ได้กะจะเล่นชิซุโกะชุดว่ายน้ำมาเป็นตัวโยกตำแหน่งก็ยืมเพื่อนนะครับประมาณนี้ หรือถ้าใครอยากยืมตัวละคร damage ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนฮาซึมิชุดพละเป็นวากาโมะไปเลยนะครับง่ายดี damage แรงด้วยนะครับ
こっち。ちょっと感謝
ナイスアイディア。
私もちょうどいいもの持ってたんだ。
分析完了。
弱点は把握済みです。
どうぞ。しっかりしなさい。
はすみ。
予算外の基本。
集中します。
感謝するわ。
こっち。
ナイスアイディア。
ありがとう。私も負けないよ。くらえ。おめでとう。
一息ついたらついたら気をつけてね。
準備は万全ですから。
集中。
集中します。
ナイスアイディア。
ありがとう。
私もちょうどいいもの持ってたんだ。
焼き芋食べる？
สำหรับทีมแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เลือดบอสต่ำกว่า สามสิบ ล้านเนี่ย บอสจะเปลี่ยนไปเป็นเฟสสองเรียบร้อย ซึ่งถ้าใครต้องการทำคะแนนนะ ก็สามารถกดยอมแพ้ทีมแรก แล้วก็ไปทำเวลาในทีมสองต่อได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมขอเอาผ่านอย่างเดียวก็พอแล้ว เอา comfy เล่นง่ายๆ ก็เล่นต่อไปทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ ประมาณนี้ ก็จบกันไปสำหรับทีมแรก
感謝するわ。焼き芋食べる？
ทีมที่สองนะครับก็ใช้ในห้องที่สองนะก็ยังคงใช้ยูกะชุดพละในการย้ายตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับส่วน damage หลักจะเป็นวากาโมะแล้วก็อิซุนะชุดว่ายน้ำนะครับส่วนคายโกะปีใหม่แล้วก็ฮิมาริฟูกะปีใหม่ก็จะเป็นตัว buff ให้กับวากาโมะแล้วก็อิซุนะนั่นเอง สำหรับทีมในรอบนี้นะครับวากาโมะคือตัวที่สำคัญที่สุดในทีมนะ แต่ถ้าจะบอกว่าตัวไหนไม่สำคัญเลยก็คือไม่มีนะครับทุกตัวละครสำคัญหมดในทีมนี้เพราะฉะนั้นเล่นให้ safe ที่สุด ส่วนในเรื่องของ damage เนี่ยก็ แนะนำว่าให้ยิงวากาโมะก่อนเสมอนะครับ ยิงก่อน buff ไปเลย แต่ต้องมีคอร์สพอที่จะ buff ตามได้นะ อ่าเพราะที่เราตั้งเป้าเอาไว้คือ damage จาก skill อี เอ็กซ์ เนี่ยต้องเอามาทบกับ mark ของ skill อี เอ็กซ์ อันเก่าของวากาโมะด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว mark วากาโมะเนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อวากาโมะยิงนัดสุดท้ายไป เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ห้านัดก่อนหน้าเนี่ยเราสามารถเอา damage ห้านัดก่อนหน้านั้นไปแปะกับ mark เก่าได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกกับรอบที่ผมเล่นอยู่ ที่นำมาโชว์เนี่ยคือดวงค่อนข้างดีนะครับบอสโยนหมวกปลอดภัยมาให้ผมนะครับ ก็ทำให้เราไม่เสียท่ายูกะชุพละในการหลบอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นนะ แล้วก็ในส่วนของอิซุนะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็พยายาม mark บอสให้ถูกตัวนะครับ เพื่อที่ว่าทุกตัวละครเนี่ยจะได้ลุมยิงถูกตัวนั่นเอง damage จากวากาโมะก็จะเพิ่มขึ้น ที่เหลือก็จะเป็นการวน loop ไปเรื่อยๆแล้ว ก็เล่นแบบมีสติ ถ้าใครเล่นคูณสามไม่ไหวก็เล่นความเร็วคูณหนึ่งซะนะครับเล่นเรื่อยๆสังเกตดีๆ
おかわりならたくさんありますよ。
หมวกรอบที่สองก็ปลอดภัยอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับก็ทำให้รอบนี้ผมชิวๆเลยไม่ต้องย้ายไปไหนสามารถจ่าย damage เพิ่มเติมได้อีกนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสามารถให้วากาโมะยิงทำ damage ต่อเนื่องได้บอกเลยว่าบอสละลาย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่สอง
良い一年でありますよう。
給食部の特製おせちです。
迅速に。
支援的に。ご利益あるといいね。
おかわりならたくさんありますよ。
一息ついても行くわよ。
逃がしませんわ。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ raid บอส GOZ ในอาคารระดับ TORMENT ในครั้งนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย